Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สบายดี สบายดีเด้อทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวຊຳເໜືອ Channel เนาะ มื้อนี้น้องตุ๊ก <laughs> ขายเครื่องมื้อทำอิดของเดือนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็หลังจากที่แม่ป่วยก็ช่วงนี้ก็ยังไข้หรือว่าดีขึ้นหน่อยนึง แล้วก็เลยแม่ลูกก็เลยพา <laughs> เฮ็ดเครื่องขายเนาะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ฮู้แต่ว่ามีฮ้านน้องตุ๊กคนเดียวแน่นอนที่มีป้ายเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ หมดตลาดมีฮ้านเดียวที่มีป้ายเนาะ ที่น้องตุ๊กเฮ็ดเอง ไป มื้อนี้เฮามื้องามยามดีไปเปิดฮ้านเนาะ ขอให้มันหมานเฮงๆ เด้อ เครื่องเฮาก็จะละลายไปประมาณนี้เด้อทุกคน เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง หนึ่งกะต่า สอง สาม แล้วก็ยังมีป้ายฮ้านอยู่พุ้นเนาะ เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนเด้อทุกคน ทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาฮอดตลาดแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเสิร์ฟป้ายเนาะ เพราะหมดตลาดนี่มีป้ายของเฮาอันเดียว เลิศกว่าหมู่ <laughs> เอาปูดู ลองเบิ่งเนาะว่าสิได้ขายบ่มื้อนี้ ขายเครื่องมื้อทำอิดเนาะ สิได้ขายบ่ ลองเบิ่งเด้อ ขอให้มันหมานเฮงๆ จ้า น้องตุ๊กขอโตจัดฮ้านแป๊บนึงเด้อทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กกันถ่ายรูปให้เบิ่งเนาะ ทุกคน เดี๋ยวนี้เริ่มต้นมาขายเครื่องอีกแล้วเนาะ <laughs> เป็นแม่ค้าอีกแล้วเด้อ อันนี้แม่นน้องตุ๊กเป็นคนเฮ็ดนะ เฮ้อแม่ขาย เอาไว้ตอนแลงหั่นแม่เป็นคนเฮ็ดเด้อ ยังหาก็ได้ขายแหกหมานกล่องนึงเนาะ เพราะว่าอันนี้คือคนຊຳເໜືອยังบ่เคยกินเนาะ น้องตุ๊กก็เลยมาเฮ็ดขาย บ่ฮู้ว่าอันเด บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะ ว่าสิได้ขายหรือบ่ได้ขาย แต่หากะได้ขายกล่องทำอิดกล่องหนึ่ง เดี๋ยวนี้กะรอต่อไปเนาะว่าสิได้ขายจักกล่องในมื้อนี้เนาะ น้องตุ๊กอยู่ตลาด บรรยากาศตลาดตอนเช้าก็สิประมาณนี้เด้อ ข้างหลังก็แม่ เดี๋ยวเหอะเบิ่งบรรยากาศตลาดตอนเช้า นี่เด้อทุกคน นี่ตลาดตอนเช้าประมาณ 11 โมง 12 โมงเด้อ นี่ เกียมเครื่องพร้อมทุกอย่าง น้องตุ๊กเฮ็ดอันนี้พร้อม <laughs> หมูน้อยข้าวงาม เดี๋ยวน้องตุ๊กออกไปเฮ็ดอันนี้อีกก่อน สั่งได้เด้อ <laughs> บรรยากาศตลาด ตลาด บ่ค่อยมีคนเด้อตอนเช้าเด้อ บัดนี้เฮาก็สิกลับเมือเฮือนอีกก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวขอโตไปเฮ็ดขนมต่อ แล้วก็เฮ็ดขนม แล้วก็สิซักเครื่องซักของหน่อยนึง แล้วก็สิกลับมาขายเครื่องอีกเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือน ทุกคน มาเจอกันอยู่ตลาดอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กแล่นไปตากเครื่อง หรือว่าไปตากเครื่องเองเนาะ แล้วก็เอาขนมอีแม่ออกตากแดดเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่ง ก็เลยน้องตุ๊กก็เลยมาฮอดตลาดแล้วเนาะ มาเบิ่งเนาะ ชีวิตแม่ค้าสิเป็นแนวใด <laughs> คน ช่วงเดี๋ยวนี้กำลังประมาณ 1 โมง 1 โมง 23 นาที เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็อยู่ตลาด เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศตอนช่วงเที่ยงเนาะ สิเป็นแนวใดเนาะ ช่วงเที่ยงก็จะมีคนหลายแหน่เด้อทุกคน เม็ดละเฟิร์นอะ อันนี้คือข้าวยำน้องตุ๊กเด้อ อันนี้หอมเจียว ถั่วดิน ข้าวยำบ่ บ่ได้เฮ็ดอันถุงขาย แต่ว่าเฮ็ดอันรวมกับข้าวยำ น้ำ เออ เดี๋ยวไปเอา ทุกคน เดี๋ยวนี้แม่มาแล้วเนาะ <laughs> เห็นแต่หน้าเติบๆ หน้าเยอะๆ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศตอนค่ำ คนคึกคื้นเนาะ น้องตุ๊กนั่งอยู่ลุ่ม ทุกคน ถ่ายย้อนแสงหน่อยนึงเนาะ อันนี้คือขนมแม่พุดเด้อ อันนี้คือขนม อันนี้คือเค้กข้าว แล้วก็มีข้าวปั้น อันนั้นคือเมี่ยงของน้องตุ๊ก หรือว่าข้าวยำของน้องตุ๊กเนาะ บรรยากาศตลาดก็ คนกำลังครึกครื้นหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ อันนี้คือไม้ไล่แมงวัน <laughs> จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็กำลังสิเมือเฮือน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะ เดี๋ยวให้แม่ขายต่อ น้องตุ๊กต้องไปเฮ็ดเวียกเฮือน ไปกันเลย ทุกคน น้องตุ๊กได้มาฮอดเฮือนแล้วเด้อ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 5 โมงครึ่ง น้องตุ๊กขายเนื้อมื้อนี้ มื้อทำอิดครั้งแรกที่น้องตุ๊กเปิดร้านขายอันข้าวยำ และคนซำเหนือก็บ่เคยกินเนาะ น้องตุ๊กหากะเปิดมื้อนี้เนาะ ขายได้ทั้งหมดหกกล่องเนาะ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ประมาณ 5 โมงเนาะ แต่ว่าน้องตุ๊กกำลังยังขายอยู่เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ขายอีกบ่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้ขายไปแล้วหกกล่อง แต่บ่ฮู้ว่ามื้อต่อไปน้องตุ๊กจะได้คาดหมายถึงจะ 10 กล่องบ่ ถ้าได้มื้อหนึ่ง 10 กล่อง น้องตุ๊กก็ภูมิใจแล้วเนาะ มันจะได้ขายบ่ หรือว่าจะเฮ็ดแนวใดถึงจะได้ขายดีขึ้นเนาะ จะต้องได้เข้าฟู้ดแพนด้าเพิ่มเติมบ่ ถ้าเข้าฟู้ดแพนด้าหั้น น้องตุ๊กต้องได้เสียเงิน หรือว่าเสียเงินค่าเข้าฟู้ดแพนด้าหั้น ค่าแบบเขาเอา 3% ของราคา ค่อนข้างถือว่าแพงเนาะ แต่ว่าถ้าได้ขายตลอด ถ้าได้ขายตลอด น้องตุ๊กว่าคุ้มค่าเนาะ แต่ว่าแม่ว่าลองขายไปเบิ่งก่อนทิตย์หนึ่งเนาะ ลองขายไปเบิ่งก่อนทิตย์หนึ่ง น้องตุ๊กกะ ถ้าว่ามันขายยังได้ประมาณหกกล่อง หกกล่อง น้องตุ๊กอาจจะเอาเข้าฟู้ดแพนด้าเนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กไปนั่งตลาดก็หมดมื้อเนาะ ขายหมดมื้อ ขายหมดมื้อ น้องตุ๊กก็อยากหื้อได้มื้อหนึ่ง 10 ปลายกล่องขึ้นไปเนาะทุกคน จนมื้อนี้น้องตุ๊กกะสิได้ลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ นั่นนี่แหละชีวิตแม่ค้า บ๊ายบาย